บทที่ 30 ตู้เสื้อผ้า ผมฟังชินอีเหิงพูดเสียมากมาย ยังคงฟังไม่รู้เรื่อง แต่คำว่าจัดการไม่ยากของเขาทำให้ผมสบายใจไม่น้อย และแล้วเราสองคนจึงกลับไปที่บ้านนั้น เปิดประตูปูถุงนอนแล้วนั่งกินบนถุงนอน กว่าจะกินเสร็จก็ 2 ทุ่มกว่า ชินอีเหิงบอกว่าคืนนี้ถ้าจะต้องอยู่โยงทั้งคืน ถ้าผมง่วงก็ไปนอนก่อน เรื่องที่ยากยังคงเป็นหลังเที่ยงคืน ผมเห็นว่าความจริงผมก็ช่วยอะไรไม่ได้ จึงมุดเข้าไปงีบในถุงนอน เดิมทีสภาพเช่นนี้น่าจะหลับยาก แต่พอนึกได้ว่าชินอีเหิงคอยเฝ้าอยู่ ผมก็เลิกกลัวและสุดท้ายก็พลอยหลับไป ในฝันดูเหมือนจะได้ยินคนสองคนคุยกัน เดี๋ยวมี เดี๋ยวไม่มี แต่ก็ได้ยินไม่ถนัด เพียงฟังจากน้ำเสียงจึงแยกแยะได้เป็นสองคน ยิ่งฟังยิ่งอยากรู้ว่าคุยอะไรกันก็ยิ่งไม่ได้ยิน พอร้อนใจก็เลยสะดุ้งตื่น ลืมตาขึ้นชินอีเหิงยังพิงผนังห้องสูบบุหรี่อยู่ ผมไม่รู้ว่าเมื่อกี้ฝันไปหรือว่าเป็นความจริง แต่เห็นท่าทางเขาสภาพเป็นปกติ น่าจะฝันไปกระมัง ผมเหลือบดูนาฬิกา 4:00 แล้ว อีกสักพักฟ้าก็จะสาง ผมถามชินอีเหิง ใกล้จะหมดคืนแล้ว ทำไมไม่เห็นมีอะไรอ่ะ ชินอีเหิงสั่นหัวกล่าวว่า ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป เราคงต้องเสี่ยงเปิดตู้แล้วล่ะ ผมฟังแล้วก็คิดดู ก่อนหน้านี้คนคนนั้นทำตัวลึกลับให้เรามาที่นี่ เกรงว่าเรื่องราวคงไม่จบลงเช่นนี้กระมัง แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆ หรือว่าคนนั้นเตรียมจะช่วยเหลือเรา ขณะผมกำลังครุ่นคิด ชินเฮิงจู่ๆก็ยัดไข่ไก่ฟองหนึ่งใส่มือผม บอกให้ผมกำให้แน่น จากนั้นเขาใช้อะไรไม่รู้โรยตามพื้นเป็นเส้น บอกให้ผมยืนอีกฟากหนึ่งของเส้น ประเดี๋ยวไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น จงอย่าได้ข้ามเส้นเข้ามาฟากนี้ ถ้ารู้สึกว่ามีอะไรจะเข้าสิง ให้ออกแรงบีบไข่ไก่ในกำมือ อย่าให้ไข่ไก่ตกพื้นเด็ดขาด ฉันเตรียมจะเปิดตู้ละ พูดจบชินิเฮิงสาวเท้าก้าวเดียวถึงตัวตู้ ออกแรงบิดลูกบิด การเคลื่อนไหวของเขากระทันหันเกินไป ในความคิดของผมตามไม่ทันได้แต่ลอบด่าไอสารเลว และถอยไปหลังเส้นจ้องดูเขาอย่างตื่นเต้น ตอนแรกเขาเปิดอย่างระมัดระวัง แค่แง้มประตูตู้เป็นช่องเล็กๆ เขาหยุดเล็กน้อยสูดหายใจลึกแล้วกระชากประตูตู้เต็มแรง แม้ตู้ใบนี้จะไม่ได้ใช้งานมานาน แต่กลับไม่ได้ส่งเสียงเอียดอาร์ต พริบตานั้น ผมหลับตาลงตามสัญชาตญาณ กลัวว่าในนั้นจะมีศพแห้งกรังหรืออะไรโผล่ออกมา หลังเปิดประตูแล้วเราสองคนก็ชะงักพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ชินเหิงเปิดไฟฉายส่องดูในตู้ อาศัยแสงนั้น ผมเห็นมีเสื้อโค้ทตัวหนึ่งแขวนอยู่ ไม่รู้เหมือนกันว่าใช่เสื้อโค้ทหนังหมาจิ้งจอกที่ร่ำลือกันหรือไม่ สภาพเช่นนี้ทำให้ผู้คนตื่นเต้นยังบอกไม่ถูก ชินิเหิงไม่ได้ยื่นมือไปจับต้องทันที หากแต่ใช้ไฟฉายกวาดดูอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุม นอกจากเสื้อโค้ทแล้วในตู้ไม่มีอะไรเลย ชินิเหิงจึงยื่นมืออย่างใจกล้าคิดจะปลดเสื้อโค้ทลงมา ในวินาทีนี้เองจู่ๆได้ยินเสียงจากในตู้เหมือนเสียงคนพูด เสียงเบามาก แต่ในบ้านที่ว่างเปล่านี้ยังคงเสียดหู ผมเงี่ยหูฟังดูก็ใจหาย เป็นเสียงเดียวกับที่ผมได้ยินในความฝัน หรือว่าผมไม่ได้ฝัน ที่ลือกันว่าเสื้อโค้ทตัวนี้พูดได้เป็นความจริงกระนั้นหรือ เห็นได้ชัดว่าชีนิเหิงก็ได้ยินเช่นกัน เขาถอยสองก้าวเอียงคอเหมือนรอฟังอีก แต่เสียงนั้นหายไปแล้ว ผมรีบบอกชินิเหิงว่าเสียงนี้ผมได้ยินตอนหลับไปเมื่อกี้ ตอนนั้นสองเสียงคุยกันแต่คุยอะไรฟังไม่ถนัด ผมตื่นเต้นมาก ไม่รู้บอกว่าเล่าชัดเจนหรือไม่ ชินิเหิงฟังแล้วก็หันมาตะคอกใส่ผม แม่งเอ้ย สองเสียงคุยกันหรือ ตู้นี่ไม่ใช่ขังไว้ตัวเดียวงั้นหรือ ฟังเขาตะคอกผมก็ตกใจนิ่งอยู่กับที่ จะเดินหน้าถอยหลังล้วนไม่ดี ยังดีที่ผมฝึกจนใจกล้ากว่าเดิมมากแล้ว ท่องในใจว่าห้ามทำไข่ไก่หล่นโดยเด็ดขาด ขณะผมกำลังลังเล ชินิเหิงก็เข้ามาข้างตัวผมบอกว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ต้องออกไปทันที พูดจบเราสองคนก็ไม่ได้เก็บข้าวของ วิ่งโซซัสโซเซออกจากประตู บ้านนี้น่าจะตัดคัทเอาท์ใหญ่ไปแต่แรกแล้วจึงไม่มีแสงไฟ และตอนนี้อารามรีบร้อน ไฟฉายในมือก็ถือไม่มั่น จากประตูห้องถึงประตูบ้านแค่ไม่กี่ก้าว แต่กลับไม่ราบรื่นเอาเสียเลย ผมเพิ่งวิ่งออกจากประตูไม่รู้เพราะอะไร ชีที่เหิงกลับไม่ได้ตามออกมา จนกระทั่งผมวิ่งออกจากประตูใหญ่แล้ว หันกลับไปดูเขายังไม่ได้ออกจากประตูห้องนอนด้วยซ้ำ ผมรีบตะโกนเรียกเขาไม่ขานรับ นึกในใจว่าตายแน่แล้ว ชีนี้เหิงคงเสร็จไอ้สิ่งนั้นไปแล้ว คราวนี้ผมเดินหน้าถอยหลังไม่ได้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในบ้าน และผมก็ทิ้งฉีนี่เหิงเอาตัวรอดคนเดียวไม่ได้ ผมมองไปทางห้องนอนอีกที ไฟฉายที่ฉีนี่เหิงถือไว้ก่อนหน้านี้ ยังสว่างอยู่ แต่ดูจากลำแสงหยุดอยู่กับที่เหมือนตกที่พื้น นี่ไม่ใช่ลางดีแน่นอน เพราะเขาไม่มีทางจู่ๆก็ทิ้งไฟฉายไว้กับพื้น อย่าว่าแต่ห้องนอนไม่ได้ใหญ่โต ต่อให้ต้องคลานก็ต้องออกมาแล้ว พอคิดอย่างนี้ผมก็ยิ่งกลัว เข่าเริ่มอ่อนยวบ แต่จะอย่างไรก็ตามผมต้องกลับเข้าไป ผมคิดดูกลับไปก็แค่ไม่กี่ก้าวเสี่ยงเอาก็แล้วกัน ปกติชินิเหิงพูดเสมอว่าผมดวงแข็ง คราวนี้คงได้พิสูจน์กัน เป็นการตัดสินใจง่ายมาก แต่พอจะก้าวขาก็หมดความมั่นใจ ผมเดินไปก้าวเดียวก็หยุด สูดหายใจลึกแล้ววิ่งอีกหลายก้าวพุ่งกลับไปที่ห้องนอน เพิ่งเข้าประตูก็เห็นชินิเหิงนอนอยู่กับพื้น ดูเหมือนจะหมดสติ ผมยัดไข่ไก่ลงในกระเป๋าแล้วตบตัวเขา แต่ยังคงไม่มีปฏิกิริยา ผมไม่กล้าชักช้ารีบเก็บไฟฉายอย่างลนลาน พยุงชินอีเหิงลุกขึ้นแล้ววิ่งไปทางประตู ดูแล้วเขารูปร่างไม่กำยำล่ำสัน นึกไม่ถึงว่าแม่งตัวหนักจริงๆ แค่ไม่กี่ก้าวก็ทำเอาผมเหนื่อยใจแทบขาด ผมเปิดประตูลากชินอีเหิงออกจากบ้าน ออกแรงเต็มเหนียวลากเขาออกนอกอาคาร แล้วจึงกล้านั่งลงหอบแหก เวลานี้ผมจึงมือว่างพอที่จะเอาไฟฉายส่องเขา และรีบใช้มืออังที่จมูก เขายังหายใจอยู่ผมจึงค่อยวางใจ ใต้แสงไฟฉายเห็นได้ชัดว่าใบหน้าผากเขาปูดเป็นโนลูกใหญ่ จนเป็นสีม่วงคล้ำ ผมจะข้องใจ นี่มันรอยถูกกระแทกนี่นา มันเกิดขึ้นได้อย่างไร หรือว่าตอนที่ผมวิ่งออกมา ในนั้นยังมีใครดักตีหัวเขาหรือ นึกแบบนี้จึงคิดได้ว่าเราสองคนวิ่งออกมาโครมครามเอาเรื่องอยู่ ถ้าข้างหลังมีใครดักทำร้าย เขาเพียงลงมือแรงและแม่นยำ เกรงว่าคงไม่ได้ยิน แต่วิเคราะห์อีกทีน่าจะไม่ใช่ ผมวิ่งออกมาแล้วก็อยู่หน้าประตูตลอด ไม่มีใครออกจากบ้านนี่นา และหน้าต่างทุกบานของบ้านหลังนี้ก็มีเหล็กดัดกันขโมย แม้จะอยู่ชั้นล่างยังคงเป็นไปไม่ได้ที่จะกระโดดออกไป วิเคราะห์อยู่ค่อนวัน จู่ๆผมนึกถึงปัญหาใหญ่ ตอนผมกลับไปลากชินีเฮิงออกมา ผมไม่กล้ามองไปที่ตู้เสื้อผ้า จึงไม่รู้ว่าประตูตู้ปิดอยู่หรือไม่ เกิดมีใครซ่อนตัวอยู่ในตู้แล้วปิดประตูตู้ไว้ ก็เป็นที่ซ่อนตัวอย่างดีทีเดียว แต่นี่ก็เกิดปัญหาสำคัญประการหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในบ้านมีของสกปรกบางอย่าง ไม่เช่นนั้นชินีเหิงคงไม่บอกให้ผมรีบวิ่ง ถ้าเป็นเช่นนี้ภายใต้สภาพเช่นนี้ คนคนนั้นยังกล้าซ่อนตัวอยู่ในตู้อีกหรือ นี่ก็เป็นไปไม่ได้ แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคิดเรื่องพวกนี้ ผมตบหน้าชินีเหิงหลายครั้ง ลองดูว่าเขาจะได้สติหรือไม่ จะว่าไปแล้วก็เหมือนผมอยากเอาคืน แต่ผมไม่มีวิธีอื่นจริงๆ ชินีเหิงโดนตบไปหลายฉาด ถึงกับสลึมสลือฟื้นขึ้นมา รีตาเป็นช่องเล็กๆมองดูผมแต่พูดไม่ออก ผมประเมินว่าเขาน่าจะสมองได้รับการกระทบกระเทือน อาการเช่นนี้ถ้าไม่ร้ายแรงพัก2 วันก็หาย แต่ถ้าอันตรายหรือในกะโหลกมีอะไรเสียหาย ก็จะถึงแก่ชีวิตได้ง่าย ผมบอกให้เขาอย่าพูดแล้วล้วงโทรศัพท์มือถือ เตรียมจะเรียกรถพยาบาล ใครจะไปรู้ว่าพอชินเหิงเห็นผมโทรศัพท์มือถือ ก็ได้สติมากขึ้น ถึงกับขยับนิ้วเล็กน้อยชี้ที่โทรศัพท์ครั้งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันได้พูดก็สลบไปอีก ตอนนี้สถานการณ์น่าขันมาก บอกตามตรงผมไม่เคยคิดเลยว่า คนที่จะเป็นเรื่องเป็นเขาไม่ใช่ผม ยังดีที่หมู่บ้านนี้ไม่ใช่เขตห่างไกล ผมโทร120ครู่เดียว รถพยาบาลก็มาถึง ผมส่งชินีเหิงไปโรงพยาบาลและไปจ่ายค่าตรวจรักษา ค่าต่างๆ สุดท้ายตรวจไปตรวจมา คุณหมอกลับหยิบฟิล์มเอ็กซเรย์บอกผมว่า ชินีเหิงแค่บาดเจ็บภายนอก สมองไม่มีปัญหา อย่างมากก็แค่สมองได้รับการกระทบกระเทือนเล็กน้อย อันมีอาการขย้อนอาเจียนบ้าง แต่ถ้าจะว่าสลบไม่ฟื้นเลยไม่น่าจะเป็นไปได้ คราวนี้ผมงงไปหมด คิดให้ละเอียดอีกที ถ้าแพทย์แผนปัจจุบันตรวจไม่พบ หรือว่าเขาโดนของเขา ผ่านประสบการณ์มากมายขนาดนี้ผมกลับสามารถใช้แนวคิดของเขามาขบคิดปัญหาได้แล้ว แต่ก่อนหน้านี้ทำไมเขาเห็นผมโทรศัพท์ ถึงได้ทำท่าทางเช่นนั้น ผมเดาไม่ออก ผมยืนสูบบุหรี่ที่หน้าโรงพยาบาลไปหลายมวน สุดท้ายจึงดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง พักนี้เรื่องโทรศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับผมและฉินเฮิงก็คือข้อความสั้นนั้น หรือที่เขาชี้หมายถึงข้อความสั้น เขาเตือนผมให้ไปหาหยวนเจิ้นกระมัง หรือว่าจะเตือนให้ผมระวังหยวนเจิ้นกันแน่ ความรู้สึกที่ผมมีต่อหยวนเจิ้นไม่เลวนัก แม้นคนคนนี้ดูแล้วจะเหมือนพ่อค้าเจ้าเล่ห์อยู่บ้าง แต่ร่วมมือกันหลายครั้ง เขาก็พยายามลงแรงดีไม่มีเลสไนแต่อย่างใด บอกตามตรงสิ่งที่ข้อความสั้นนั้นพูดถึงผมไม่เชื่อเลย แต่ชินนี่เฮิงดันชี้ครั้งหนึ่งก่อนหมดสติทำเอาผมเริ่มกังวล แต่บัดนี้ตัวผมอยู่ทางถิ่นไม่รู้จักใครเลย ความจริงวิธีที่ดีที่สุดก็คือขอความช่วยเหลือจากหยวนเจิ้น เพราะถึงอย่างไรเขาก็มีเส้นสายรู้จักคนทั่วไปทุกท้องที่ ย่อมช่วยผมได้แน่ ผมคิดแล้วคิดอีก รู้สึกว่าปล่อยให้ชินเหิงสลบสลายเช่นนี้ต่อไปไม่ดีเลย ผมคงต้องทำอะไรบ้าง สุดท้ายผมจึงกัดฟันกระทืบเท้าโทรศัพท์หาหยวนเจิ้น โทรครั้งนี้เหมือนการเดิมพัน แต่ผมไม่มีวิธีอื่น หยวนเจิ้นรับโทรศัพท์ ผมเล่าเรื่องราวให้เขาฟังย่อๆ แน่นอนที่ผมไม่เล่ารายละเอียด ผมเพียงบอกเขาว่าชินเหิงเกิดอุบัติเหตุตอนไปดูบ้าน ตอนนี้ยังไม่ได้สติ มีวิธีช่วยหรือไม่ หรือจะแนะนำใครที่ช่วยผมได้บ้าง หยวนเจิ้นฟังแล้วบอกผมว่า บังเอิญเขาอยู่ใกล้เมืองนี้ ขอให้ผมสงบใจรอเขา1 วัน เขาจะรีบรุดมา น้ำเสียงของเขายังกระตือรือร้นเช่นเดิม ไม่มีอะไรผิดแปลกเลย ผมจึงสบายใจขึ้นบ้าง เพราะแม้เขาจะคลี่คลายไม่ได้ แต่อย่างน้อยมีคนมาช่วยคิดย่อมดีกว่า เช้าตรู่วันรุ่งขึ้นหยวนเจิ้นก็มาหาผมที่โรงแรม ผมนึกไม่ถึงว่าเขาจะมาเร็วขนาดนี้ พอถามดูจึงรู้ว่าเดิมทีเขากำลังดูบ้านที่เมืองติดกันนี้เอง บ้านนั้นระยะนี้เกิดเรื่องกำลังจะบอกขาย เขาได้ข่าวจึงไปดูล่วงหน้า เพิ่งจะดูบ้านเสร็จขากลับก็ได้รับโทรศัพท์จากผมพอดี จึงเปลี่ยนเส้นทางตรงมาที่นี่ ผมพาหยวนเจิ้นไปดูฉินเหิงที่โรงพยาบาล หยวนเจิ้นเดินวนรอบเตียงด้วยสีหน้าข้องใจ สุดท้ายเขาบอกผมว่าตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าชินเหิงเป็นอะไร แต่คงต้องให้เขาออกโรงพยาบาลก่อนเป็นอันดับแรก ถึงอย่างไรโรงพยาบาลก็เป็นสถานที่ที่ธาตุหยินหนักมาก ก็เดินผีน้อยกระทบเอาธาตุหยางไปก็จะยุ่ง ผมนึกอีกทีก็ใช่จริงด้วย เราสองคนจึงช่วยกันทำเรื่องให้ชินเหิงออกจากโรงพยาบาลและย้ายเขาไปโรงแรม ผมกับหยวนเจิ้นหารือกันตอนนี้ผมจึงเล่ารายละเอียดทั้งหมดให้เขาฟัง หยวนเจิ้นฟังแล้วยิ่งข้องใจหนักกว่าเดิม บอกว่าเขาไม่เคยรู้ข่าวคราวบ้านหลังนี้เลย แต่ด้วยฝีมือของเราสองคนยังคงอย่าไปอีกดีกว่า ดูก่อนว่าตอนนี้มีวิธีแก้ไขหรือไม่ เรื่องบ้านนั้นคงต้องคิดในทางเลวร้ายที่สุด ผ่านไปเช่นนี้3 วันเราสองคนยังคงจนปัญญา สุดท้ายหยวนเจิ้นเตือนสติว่าเขาเคยได้ยินว่ามีวิธีหนึ่ง ดูเหมือนชินนี่เหิงจะปะทะเอาธาตุหยินเข้าจนปิดกั้นเส้นปราณ ฟังว่าเขาเพียงหาเทียนแดงใหญ่คู่หนึ่งที่เคยจุดในงานแต่งงาน นำมาจุดในห้อง จากนั้นนำใบต้นทานตะวันมาเผาอาจทำลายธาตุหยินได้ วิธีนี้ก็แค่ฟังมาเท่านั้น ไม่รับรองว่าได้ผล แต่อย่างน้อยฟังดูแล้วก็น่าลอง ดังนั้นผมจึงรับหน้าที่ไปสืบเสาะดูว่าบ้านใครจัดพิธีวิวาห์ สมัยนี้งานแต่งส่วนมากใช้ประเพณีตะวันตก ดังนั้นจึงหาเทียนสีแดงได้ยาก ส่วนเรื่องใบต้นทานตะวันหาได้ไม่ยาก แต่ก็ใช้เวลาไปมาก กว่าจะได้ครบทั้งสองรายการก็ผ่านไปอีก2 วัน จะมัวชักช้าไม่ได้แล้ว คืนนั้นเราจึงจุดเทียนแดง แล้วเผาใบต้นทานตะวันทีละใบ ใบไม้ชนิดนี้มีน้ำมากอยู่แล้ว ดังนั้นจึงเผายาก กว่าจะเผาหมดใบเทียนแดงก็ละลายไปไม่น้อย แต่ไม่มีกลิ่นอะไรในห้องเลย ผมออกจากผิดหวังแต่ยังไม่ยอมแพ้ จึงเผาใบทานตะวันจนหมด แต่ชินนี่เหิงก็ยังคงไม่มีวี่แววจะฟื้นคืนสติ คราวนี้ผมกับหยวนเจิ้นห่อเหี่ยว ดูท่าเราคงต้องพาชินเหิงไปหาคนมีวิชา แต่ผมไม่รู้จักใครทางด้านนี้หยวนเจิ้นเองก็เหมือนกัน คราวนี้จนปัญญาจริงๆ เห็นชินเหิงไม่มีวี่แววว่าจะฟื้น หยวนเจิ้นส่ายหน้าแล้วกลับห้องไป บอกว่าไว้ตอนกลางวันค่อยว่ากันใหม่ เพื่อความสะดวกผมจึงจองห้องสวีทสำหรับ3คนไว้ ข้างนอกมีเตียง2หลังข้างในหนึ่ง หยวนเจิ้นจึงพักห้องข้างใน หลังจากหยวนเจิ้นเข้าห้องพักแล้ว ผมจึงคิดว่าไปดูชินอีเหิงอีกทีแล้วค่อยเข้านอน นึกไม่ถึงว่าพอถึงข้างเตียงจู่ๆเขาก็คว้าหมับที่แขนผม และทำมือจุปาก จากนั้นชี้ไปที่ห้องข้างใน บันทึกท้ายบท 1. สัตว์ที่มีวิญญาณกล้าแข็ง สามารถบำเพ็ญเพียรจนมีฤทธิ์สะกดคนได้ 2. เล่ากันว่ามีสัตว์ที่บำเพ็ญเพียรถึงระดับหนึ่งจะเข้าสิงคนได้ และบงการให้คนที่ถูกเข้าสิง รักษาโรคภัยหรือทำนายทายทัก เพื่อเพิ่มบุญกุศลของตนเอง 3. การนำเทียนแดงคู่หนึ่งที่เคยจุดในงานแต่งงาน มาจุดไว้และเผาใบต้นทานตะวัน จะช่วยทำลายธาตุหยินได้ บทที่ 31 แกล้งตาย ผมตกใจจนสะดุ้งโหยงเกือบร้องออกมาตามสัญชาตญาณ แต่พอเห็นเขาท่าทางรีบกลืนเสียงที่จะร้องลงคอลงไป เล่นเอาผมทรมานน่าดู แต่ดูเจตนาของชินเหิงแล้วไม่ต้องการให้หยวนเจิ้นรู้ ผมจึงยังไม่กล้าเอ่ยปากถาม แต่ใช้สายตาถามเขาว่านี่มันอะไรกัน ชินเหิงล้วงโทรศัพท์มือถือออกจากกระเป๋า จากนั้นพิมพ์อักษรแถวหนึ่งอย่างระมัดระวังให้ผมดู ในห้องนี้มีของ ของที่เขาว่าคืออะไรเป็นที่รู้กัน ยังดีที่ไฟในห้องสว่างโร และชินอีเหิงก็อยู่ตรงหน้า ผมจึงไม่กลัวเท่าไหร่ และใช้โทรศัพท์มือถือพิมพ์ข้อความ นี่มันอะไรกัน ชินอีเหิงดูโทรศัพท์และส่ายหน้ายื่นโทรศัพท์ให้ผมอีก หาทางให้หยวนเจิ้นออกไป ผมพยักหน้า เขาเห็นผมเข้าใจแล้วก็หลับตาต่อ จากการหยวนเจิ้นออกไปไม่ใช่เรื่องง่าย ดึกป่านนี้เขาน่าจะเข้านอนแล้ว ผมคิดอยู่พักใหญ่ก็หาเหตุผลให้เขาออกไปไม่ได้ ผ่านไปราว15 นาที ผมคิดจนหัวโต นึกไม่ถึงว่าจู่ๆหยวนเจิ้นกลับแต่งตัวชุดใหม่เดินออกมา เขาบอกว่าเขากลุ้มจนอึดอัดจะไปที่บาร์หน่อย ถามว่าผมจะไปด้วยไหม ผมกำลังกลุ้มอยู่ว่าจะกันเขาให้พ้นไปได้อย่างไร เขากลับออกไปเสียเอง ผมจึงรีบบอกว่าไม่ไป และบอกเขาว่าไปเที่ยวต้องระวังความปลอดภัย และส่งเขาออกจากประตู พอปิดประตูห้องผมก็ชกใส่ชินอีเหิง แม่งหลอกเก่งจริง แกล้งตายจนเหมือนขนาดนี้ น่าไปชิงรางวัลตุ๊กตาทองคำ ชินอีเหิงกลับกล่าวว่าตอนแรกเขาสลบไปจริง โดนธาตุหยินปะทะเข้าที่บ้านนั้นจึงถูกบังตา ตอนวิ่งออกมาก็รีบร้อนเกินไปหัวไปโขกกำแพง ผมแปลกใจถามเขาว่าทำไมจู่ๆถึงโดนซี่หยิน ชินอีเหิงเบ้ปากแล้วบอกผม เขาขังตัวเองในตู้ เพราะเขาพบความแปลกประหลาดตรงประตูตู้ น้ำเสียงเขาลึกลับมาก ผมรีบถามหลายคำว่าแปลกประหลาดอย่างไร ชินอีเหิงกลับไม่ยอมบอก เพียงกล่าวว่าอธิบายยาก แต่สรุปแล้วเป็นที่อยู่อันหนึ่ง ผมฟังแล้วชักหัวหมุน คิดแล้วยังคงไม่เข้าใจจึงถามอีก ที่อยู่นั่นเป็นที่ไหน ชินอีเหิงสั่นหัวดูท่าไม่ยอมพูดแต่ชี้ไปที่ประตู บอกว่าถ้าเขาเดาไม่ผิด ตอนนี้หยวนเจิ้นคงอยู่ระหว่างทางไปบ้านหลังนั้น ได้ยินเขาพูดถึงหยวนเจิ้น ผมพลันนึกขึ้นได้ว่าเมื่อกี้เขาบอกว่าในห้องมีของ จึงรีบถามเขาว่าเป็นอะไร ชินอีเหิงขอบุหรี่สูบจุดสูบแล้วจึงบอกว่าของนั้นอยู่บนตัวหยวนเจิ้น แต่เป็นอะไรเขาไม่รู้ ถึงอย่างไรก็ไม่ใช่ของสะอาด พูดจบเขาถามผมว่าทำไมถึงเรียกหยวนเจิ้นมา พอเขาถามผมก็ร้อนใจทันที เพราะเขาเป็นคนชี้ที่โทรศัพท์เตือนผมนี่นา ใครจะไปรู้ว่าชินอีเหิงฟังแล้วยังคงส่ายหน้า บอกว่าเขาเตือนผมแต่ไม่ได้หมายถึงหยวนเจิ้น แต่หมายถึงเต่าที่อยู่ในรูปถ่ายที่แนบมากับข้อความสั้น เต่าหรือ ผมหวนคิด รูปสีนั้นถูกเงาดำขนาดใหญ่บังไว้ครึ่งค่อน หรือว่านั่นเป็นเต่า ถ้าเต่านั้นเป็นของสำคัญคิดว่าคนคนนั้นคงไม่ถึงกับถือติดตัวตลอด และบังเอิญปรากฏในรูป ถ้างั้นคนคนนั้นเจตนาจะบอกว่าเต่านั้นอยู่ในมือของเขาหรือ ผมบอกชินิเหิงตามที่คาดเดา เขาพยักหน้ากล่าวว่า นี่คือสาเหตุที่ทำไมเราจึงต้องมาที่บ้านหลังนี้ ก่อนหน้านี้ชินิเหิงคิดว่าสิ่งที่เขานำมาจากบ้านของผู้ใหญ่บ้านเป็นกระทะทองพันเหรียญ แต่หลังดูละเอียดจึงรู้ว่าของชิ้นนั้นไม่ใช่วัตถุสำหรับฮวงจุ้ย แต่เป็นกระถางธูปสำหรับใช้เซ่นไหว้ กระถางธูปใหญ่ขนาดนี้คิดว่าไม่ใช่สำหรับตั้งไว้ในบ้าน แต่ดูจากลักษณะแล้วก็ไม่เหมือนกับของในวัดพุทธหรืออารามเต๋า สุดท้ายเขาพินิจพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเป็นไปได้อย่างยิ่งที่จะเป็นของศาลบรรพบุรุษตระกูลใหญ่ตระกูลใดตระกูลหนึ่ง แต่เขากลับสรุปแน่ชัดไม่ได้ว่ามาจากที่ใด กระถางใบนี้เดิมทีเขาเก็บไว้เป็นอย่างดี แต่นึกไว้ถึงว่าจะถูกคนเอาไป ชินิเหิงพูดเสียมากมาย เห็นได้ชัดว่าเหนื่อยแล้วจึงจิบน้ำหลายอึกแล้วถามผมว่า หยวนเจิ้นมาจากไหน ผมจึงเล่าให้ฟังย่อๆตามที่หยวนเจิ้นบอก เขาฟังแล้วก็ขมวดคิ้วบอกผมว่า ไว้พรุ่งนี้หยวนเจิ้นกลับมา ให้ซักเขาให้ละเอียดว่านั่นเป็นบ้านอะไร ถ้าเขาไม่ซีซัวพูดงั้นเราต้องไปดู แต่ฟ้ายังไม่ทันสางราวตี 3 ตี 4หยวนเจิ้นก็กลับมา ผมกับชินิเหิงไม่ได้นอนตอนแรกก็คุยกันบ้าง ต่อมาเลยเงียบไปทั้งคู่และดูโทรทัศน์ หยวนเจิ้นเห็นชินิเหิงฟื้นแล้วก็ท่าทางตื่นเต้น ผมตั้งใจสังเกตสีหน้าของเขา กลับดูไม่ออกว่ามีการเสแสร้งแต่อย่างใด ชินิเหิงจึงเล่าให้หยวนเจิ้งฟังย่อๆว่าเขาสลบไปได้อย่างไร แต่กลับเว้นรายละเอียดไว้มากมาย โดยเฉพาะเรื่องที่เขาขังตัวเองในตู้ เขาจงใจไม่พูดถึง เพียงบอกว่าไม่ทันระวัง จึงทำให้ธาตุหยางถูกกระแทกจนสลบไป หยวนเจิ้นกลับไม่พบพิรุธแต่ท่าทางดูเหมือนไม่ค่อยปกตินัก ซึ่งผมก็บอกไม่ถูกว่าไม่ปกติอย่างไร จึงใช้เปลี่ยนหัวข้อไปพูดถึงเรื่องบ้านที่หยวนเจิ้นได้ข่าวมาพักนี้ หยวนเจิ้นจึงเล่าให้ฟังโดยสังเขป เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นอาคารสูง5 ชั้น สร้างเสร็จมาหลายปีแล้วแต่ยังใหม่มาก ทำเลก็ไม่เลว น่าจะมีโอกาสเพิ่มมูลค่าไม่น้อย แต่เมื่อไม่นานมานี้จู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งตายไปโดยไร้สาเหตุ หญิงสาวคนนี้ไม่ใช่คนในครอบครัว แต่เป็นญาติห่างๆของเจ้าของบ้าน เนื่องจากมหาวิทยาลัยของเธอที่ศึกษาอยู่ในเมืองนี้ จึงมักมาพักบ่อยครั้ง คืนที่หญิงสาวเสียชีวิต บังเอิญครอบครัวนี้ไปเมืองอื่น มีเธออยู่คนเดียว จนกระทั่งครอบครัวนี้กลับมาจึงพบศพหญิงสาวส่งกลิ่นแล้ว ไม่รู้ว่าเสียชีวิตไปแล้วกี่วัน เดิมทีครอบครัวนี้ก็งมงาย เมื่อมีคนตายในบ้านไม่ว่าอย่างไรก็ไม่กล้าอาศัยต่อไป และจะย้ายบ้านในเวลากระทันหันเช่นนี้ ก็ยังไม่มีที่ไป จึงจำใจย้ายไปอยู่โรงแรมเป็นการชั่วคราว พวกเขาอยากปล่อยบ้านออกไปเร็วๆ จากนั้นจะเอาเงินจากการขายบ้านไปซื้อบ้านหลังใหม่ มาฟังหยวนเจิ้นเล่าเป็นคุ้งเป็นข่าวไม่เหมือนปั้นเรื่องขึ้นมาเอง และชินเหิงก็พยักหน้างึกๆ ผมจึงบอกว่าอยากไปดูสักหน่อย หยวนเจิ้นดีใจมากเพราะถึงอย่างไรถ้าสำเร็จ เขาก็จะได้คอมมิชชั่นไม่น้อย เราสามคนจึงตกลงว่าพรุ่งนี้จะไปดู แล้วก็แยกย้ายกันเข้านอน เนื่องจากผมไม่ได้นอนทั้งคืนจึงง่วงมาก พอล้มตัวลงบนเตียงก็หลับ ชินเหิงกลับยังตื่นตัวดี ถึงกับลงจากเตียงเดินวนในห้องรอบหนึ่ง สุดท้ายมาที่ข้างเตียงผมยื่นเหรียญกระสาบอันหนึ่งให้ผม บอกว่าคืนนี้อย่าให้เหรียญทองแดงนี่ห่างจากตัว ต่อให้ต้องซุกไว้ในกางเกงในก็อย่าให้หล่นเด็ดขาด เมื่อกี้เขาดูแล้วบนตัวหยวนเจิ้นมีของจริงและดุมากด้วย เดิมทีผมง่วงจัด ฟังเขาพูดแล้วกลับตื่นตัวในพริบตา แต่พอเขาให้เลียแล้วกลับขึ้นเตียงนอน พักเดียวก็กรนสนั่น ผมจึงได้แต่นอนนิ่งๆ แต่ใจเต้นตึกตักไม่หาย เดิมทีตอนหยวนเจิ้นกลับมาฟ้าก็ใกล้สางไม่นานนักก็สว่าง ผมจึงค่อยสบายใจหน่อย และแล้วจึงหลับได้บ้างภายใต้แสงอรุณ พอตื่นขึ้นมาดูนาฬิกาก็บ่าย 3 โมง หาอะไรกินกันง่ายๆ แล้วเราสามคนก็บึ่งไปที่บ้านหลังนั้น ตลอดทางไม่ได้คุยกัน พอถึงที่หมายเราไม่ได้ตรงเข้าไปดูบ้านทันที หากแต่ไปที่โรงแรมคุยกับครอบครัวเจ้าของบ้านก่อน ประการแรกต้องทำความเข้าใจก่อนว่าหน้านี้มีเหตุประหลาดเกิดขึ้นในบ้านบ้างหรือเปล่า อีกประการหนึ่งคืออยากสืบราคาคร่าวๆจะได้เตรียมใจไว้ มองประเดียวก็รู้ว่าบ้านนี้รีบร้อนที่จะปล่อยจึงขายราคาไม่สูง แต่ก็ยืนไว้ไม่ยอมลดอีก บอกว่าถ้าลดลงกว่านี้จะไม่พอซื้อบ้านหลังใหม่ ผมเห็นราคาไม่เลวจึงถามชินิเหิง เขาบอกว่าไปดูบ้านก่อนแล้วค่อยว่ากัน ชายเจ้าของบ้านไปดูเป็นเพื่อนเรา ตลอดทางผมพยายามถามโน่นถามนี่ และสถานการณ์ระยะนี้อาทิ ไม่นานมานี้หญิงสาวคนนั้นเคยไปที่ไหนมาบ้าง และก่อนหน้านี้ในบ้านเคยมีอะไรแปลกๆหรือไม่ ชายเจ้าของบ้านเป็นคนพูดน้อย อ้ำอึ้งอยู่พักใหญ่จึงบอกว่าหญิงสาวคนนั้นมาพักเป็นครั้งคราว ส่วนเธอเคยไปที่ไหนมาบ้างเขาเองก็ไม่รู้ แต่จะว่ามีเรื่องแปลกหรือไม่นั้นมีจริง นั่นคือเมื่อก่อนตอนหญิงสาวมาอยู่ด้วย มักตกใจตื่นกลางดึก บอกว่ารู้สึกมันมีคนคลำเท้า ผมฟังถึงตรงนี้ใจก็เต้นเป็นกลองรัว ชินิเหิงกลับอมยิ้ม พอลงจากรถชินิเหิงบอกผมว่าที่ว่ามีผีน้อยคลำเท้า แม้ว่าจะเป็นของสกปรกเหมือนกันแต่ไม่มีอันตราย ผีประเภทนี้ว่ากันว่าหัวโตตัวเขียว ชอบล้อเล่นและสนใจเท้าของผู้หญิงเป็นพิเศษ ถ้าเป็นคนก็คือประเภทโรคทางจิตที่ชอบชมเท้า ถ้าจะพูดถึงรายละเอียดก็เพราะเท้าของคนเรามีซี่หยางเบาบางที่สุดในร่างกาย ดังนั้นแม้จะเป็นคนที่ป่าจื้อแกร่งมาก ถ้าโดนผีเข้าสิงที่มักจะเข้าทางเท้านี่แหละ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไม สมัยโบราณพื้นรองเท้าด้านในจึงมักเป็นสีแดง เป็นวิธีปิดจุดอ่อนกันผีเข้าสิง ถ้าถูกผีชนิดนี้คลำอาจป่วยไข้เล็กน้อย แต่ถ้าพกเครื่องรางติดตัว หรือในบ้านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ก็จะยับยั้งไว้ได้ ถ้าจะว่ามาเอาชีวิตคนก็ออกจะฝืนเกินไป ชินนี่เฮิงพูดง่ายๆผมจึงคิดว่าสภาพบ้านหลังนี้คงจัดการได้ถ้าเช่นนั้นผมก็ได้กำไรฟรี แต่คิดอีกทีก็รู้สึกไม่ถูกต้องเพราะหากเป็นเช่นนี้แล้วทำไมหญิงสาวจึงเสียชีวิต พอถามชินนี่เฮิงเขาบอกว่านี่ก็แปลก แต่ถ้าวันนั้นเป็นวันที่ธาตุหยินของหญิงสาวหนักมากก็อาจเป็นไปได้กรณีนี้คือพอเธอถูกคลำเท้าก็ลุกจากเตียงไปดูและบังเอิญธาตุหยินหนักจึงเห็นผีน้อยและตกใจตาย เขาพูดจบผมก็ลองนึกภาพเหตุการณ์ในหัวอย่างอดไม่ได้ ก็น่ากลัวอยู่มาก ปกติเรานอนบนเตียงต่ำกว่าขอบเตียงหมายความว่านอนลงแล้วมีบางจุดมองไม่เห็น ถ้ามีของแบบนี้ด้วยนึกดูแล้วก็ขนลุก ขณะสนทนากันพวกเราก็ถึงชั้นล่างของอาคาร ผมมองดูลักษณะภายนอกของอาคาร ออกแบบได้ไม่เลวทีเดียวถ้าซื้อตามราคาที่คุยไว้น่าจะได้กำไรดีอยู่ เราสามคนขึ้นบนอาคารแต่ไหนแต่ไรหยวนเจิ้นเพียงทำหน้าที่สืบเสาะข้อมูลไม่เคยดูบ้านเองดังนั้นเขาจึงขอตัวกลับโรงแรม